แม่งแก๊งวัยรุ่นอมกระเดือก
วันดีนะดูแก๊งด้วยกันไหมก็มันอยู่เป็นเพื่อนกันนายจะได้มีเพื่อนเวลาไปเที่ยวเล่นก็จะได้ไปเที่ยวเล่นกัน
อ๋อคือเอาคนเข้าแก๊งเพราะไปเที่ยวเล่นกัน
ใช่นะ
อ้าวแล้วมีอะไรไหมมีอะไรไหมรถโลรถซิ่งเงี้ย
ไม่มีรถจิ้มหรอก
สวัสดีรติครับสวัสดีครับ
กินไปหมดแล้วต้องเลี้ยงดูผู้ชายอ่ะ
โอ้ยสัตว์
ปกติฟาร์มวันเท่าไหร่เนี่ย
2-3 แสนครับ
ว้า
โคตรโหดหัวไอ้ทิมหมีไอ้ทิมมาพาเมื่อวานเราเก็บแบบมือไง หนูขายของเลี้ยงผู้ชายอ่ะค่อยเลี้ยงผู้ชายก่อนแล้วงานช่วงนี้พักก่อนใช่เลี้ยงแล้วก็ค่อยไปเลี้ยงต่อ เจ๊เลยเอาหาเงินได้วันละ2-3 แสนก็ส่งแก๊ง100,000ผู้ชายอีก100,000อ่ะ
เนาะ
ใช่แล้วก็เก็บไป100,000เผื่อผู้ชายเดือดร้อน
ไม่มีเผื่อให้แก๊งเลย บิลลี่
นะมีเคอร์ฟิวค่ะ
ไม่มันก็เป็นการตีกันปกติหนีเขาเลเบลแหละ
เลเบลใหญ่เลยนะคะบอส
มันประกาศนี้มันเป็นมันเหมือนห่อหรือเปล่าครับนะอันนี้ประกาศเนี้ย
ถูกค่ะถ้าประกาศแบบนี้ห่อค่ะแต่ถ้าเป็นการงัดลงงัดร้านนะคะจะประกาศสีฟ้าค่ะ
ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปดูสิ ไป ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปดูเลเบลสิ
เต็มเลยไหมคะ
ว่าไงอะไรรถอยู่ไหน
ว่างสามครับ
ไม่ประเทศมันจะรีแล้วแต่ขอไปดูหน่อยแล้วกัน
ไปมันทันไป
เฮ้ยไปขึ้นมาดิทีเค มึงนำไปก่อนเลยนำไปก่อนเลย
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยข้างบนอ่ะ
ไปเลยทีเคไปเองเลยไปแล้ว
ขึ้นมา
ไปเร็ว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 
ขึ้นมา
นะสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับไอ้จูแก๊งกันไม่แตกอีกเหรอน้อง
ไปก็
ยังครับนะ
ว่ามันต้องมีห่อ
เอาละกูซวยละงานนี้ เมื่อกี้กูแย่เล่นกับบิลลี่แล้วกูคิดมุกไม่ทันเนี่ยเอาละเมียกูมาละ เมียและเมียกูปี๊ดด้วยปี๊ดง่ายด้วยช่วงนี้นอนน้อยไง เอ้ย แม่งไอ้รถเฮียอะไรกันเนี่ย
แต่คันนี้มันขับง่ายกว่า อีกคันอีกนะ
คันไหน
คันของพี่อ่ะ
คันกูขับง่ายสุด
โอเค
มึงแค่ชินเว้ย
อ๋อ
พูดมากเดี๋ยวมึงเจอ
ดาบลงดัน
เก่าหรือใหม่นะครับ
ยกเลิกแล้ว
ยกเลิกแล้ว
อุ้ยกูลืมหลาน
ต้องถามตำรวจก่อน
มึงไม่ต้องมาแล้วนะตลอดชีวิตของมึงอ่ะมึงไม่ต้องมาอีกต่อไปแล้วนะ
ลุงหนูกำลังขับรถหนู
มึงขับรถเลยนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้เกล
แต่งตัว เมื่อกี้อ่ะ
โอเคโอเคเกล
ก็รู้
แล้วประเทศเปิดจะเข้าไหมประเทศปิดแล้วเปิดแล้วจะเข้าไหม
เข้านะ
หรือจะออกจากประเทศไปเลย
ก็อ่อนหนูไม่อ่อนลุงไม่อ่อนหนูก็ไม่อ่อนนะ
เดี๋ยวมึงเจอแน่ลุงมีดาบนะ
อะไร
ลุงมีดาบ
อะไร
ไม่มีอะไร หลังประเทศเปิดมาเจอกันโอเคนะ
เอาหนูได้แล้ว
โอเคเจอกันนะไอเกล
หนูกำลังถึงแล้ว
อ๋อโอเคได้ได้ได้
รูปอะไร
ไอหนู
นะครับ
ว่าไงจู
สวัสดีครับ
รูปอะไรนะ
วัดรูปไหมวัด
แป๊บนึงทีละคนไอจูอะไรว่าไง
เลเบลตู้น้ำไม่มี
เอาไอจูก่อนเอาไอจูก่อนอ่ะ
รูปอะไรอ่ะ
เปล่าครับนะผมแค่แบบมาหา
ยกเลิกไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
แบบช่วงนี้ดูแบบดูมีความสุข
เองอยากวาดรูปใช่ไหม
เฮ้ยนิดนึงว่ะคนมีแฟนดีอะเนาะก็ต้องมีความสุข
รูปคู่
ถูกครับนะ การมีแฟนดีก็เหมือนทำให้น้าดูหล่อขึ้นเยอะเลย
ถูกถูกถูก
จริงครับน้าดูหล่อขึ้นเยอะเลย
อย่างน้อยๆก็ไม่มีแฟนขี้โกหกหรอวะไอ้เหี้ย ผมดาวร้อยดวงครับน้าฝ้าย
ไปถามตำรวจให้
ไอ้หลาม
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรยินดีต้อนรับอีกครั้งแต่ว่ารอบเนี้ยพี่บอกไว้เลยนะว่า พี่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าพี่รู้พี่ก็จะช่วย โอเคนะ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแย่ พี่ปั่นจักรยานแล้วตด
นั่นแหละ
เฮ้ยพี่มิเกลสวัสดีนะสลาม
พี่ไม่ได้ไอ้นี่นะไอ้หนู พี่ไม่ได้แบบอะไรกับเรานะแต่ว่า พี่ถ้าเกิดว่าพี่รู้เรื่องแล้วพี่ไม่พี่ปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้อะเราเข้าใจไหมพี่จะช่วยเราแก้ไข ให้มันรู้สึกดีขึ้นเข้าใจไหม
โอเค
ต้องคิดมาก เที่ยวเล่นให้สนุกนะ
โอเคครับ
ไปเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวช่วยกันอีกแรงไอ้น้อง
ขอบคุณครับ ลำบาก
โอ้โห
ลำบากไปหน่อยแล้วอ่ะ
โอ้โห แห่งแก๊งวัยรุ่นอมกระเดือก
สวัสดีนะพี่แคนดี้
สวัสดี
นะพี่ทุกทงดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงโอ้โหคิดถึงตลอดครับ
ลุงเอาสลามมาทำไมอ่ะ
ฉลามนะชอบ
งับผม
แต่ผมอยากให้คุณงับ
เหรอฮะ
น้ำอะไรอ่ะน้ำอะไรเหรอ น้ำอะไรดู
มึงจะจี้กูให้ได้ใช่ไหมเกลมึงแน่ใจนะมึงรับไหว
ก็ถามไม่ลุงก็ สิหนูไม่รู้
งับไอติมจ้าไอติมโคนน่ะ
เคสงานดำครับแต่เขาประกาศผิด
ไอ้สลามหายไปไหนมา โดนนับมา
ประกาศก็คือมิยาบิครับ
โดนอะไรนะ
ประกาศผิดโดยใครนะขออีกที
โดน
มิยาบิครับ
มิยาบิ
อ๋อ
กูไปด่ามันได้
จริงช่วงนี้คนงับฉลามบ่อยมากเลย
ไปด่าเลยไปด่ามันเลย
นับบ่อยเลย
บอกว่า จากหลายคนเลยฝากด่า
ไอ้เหี้ย
อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
คุยกันรู้เรื่องได้ไงวะไอ้วัยรุ่นอมกระเดือกเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่แก๊งผมเป็นประชาชน ไปดูแก๊งด้วยกันไหม ดูแก๊งเหรอ แก๊งเดียวไง แก๊งสีฟ้าฟ้าเหรอ ใช่
แก๊งจะแตกอยู่แล้ว ยังชวนคนเข้า
ไปดูด้วยกันไหม เพื่อ อาไหม ออเดินไม่ผิดหวังแน่นอน
ตัดตายเหรอ
ไม่ผิดหวังเลยบอ
มันรู้มันจะโดนด่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอะไรครับ
ผมมาสมัครไตรกีฬาครับ
หนูก็อยากดูแต่หนูเพิ่งกลับมาเอง พอกลับมาปุ๊บ ก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ปั๊บ
แล้วมันต่อยกูไงเนี่ย
เฮ้ย จะพี่เจเปิดหน้าดูทำไม ขอโทษ
แน่ใจเหรอ ว่าแค่คนเดียวในแก๊งก็พูดไม่รู้เรื่องอะนะ
ก็มันอยู่เป็นเพื่อนกันไงจะได้มีเพื่อนเวลาไปเที่ยวเล่นก็จะได้ไปเที่ยวเล่นกัน
อ๋อคือเอาคนเข้าแก๊งเพราะไปเที่ยวเล่นกัน
ใช่นะ
โอเคแป๊บนึงนะเอ้ยเบอร์ทีมเบอร์อะไรนะ
แล้วเพื่อนเราไงก็ทำงานก็ไปด้วยกันอะไรแบบ
ทำอะไรผิด
โอเค มึงสงสารพี่โมไหม
ตื่นแตกตื่นกันหมด
ครับพี่จิมต้องสวนไปแล้วนายรอบที่สลับเป็นธงถนานมาก
ไหนขอดูอาวุธหน่อย
อาวุธตัวเนอู้
มีอาวุธอะไรบ้าง
มีปลาฉลามนายหนุ่มเป็นปลาฉลามอ่ะ
มีแค่ปากฉลามนี่อาจจะเข้าแก๊งงั้นเหรอ
หนูจะไปเอามีดตัดไม้ต่อเดี๋ยวต้องขโมยเงินก่อนนะ
ขโมยเงินแก๊งถูกต้องไหม
ขยำทำให้ใส่ตะปูเดี๋ยวหนูจะไปแทงมันเลยอ่ะ
อยากเข้าแก๊งไหมล่ะ เนี่ยไอเกลยืนยันได้เลย อยากเข้าไหมล่ะ
เข้าแก๊ง หนูทำอาวุธเพิ่มต่อค่อยเข้านาย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเกลช่วยดัน
นี่พี่เป็นไงบ้าง อ๋อลุกนี้อ่าน
เอาไงเดี๋ยวเกลช่วยดัน
เขาจะมาดันทำไมหนูจะทำเองที่
แต่กว่าเองจะทำอ่ะ น่าจะอีกปีนึงอ่ะกว่าจะได้ตามที่เองต้องการ
สนามขยำแป๊บเดียวก็ได้แล้วลุงรอดูนะ
ไม่เชื่อ แน่จริงเข้าแก๊งแล้วทำให้ดูสิ
เดี๋ยวหนูเข้ามาวุดอ่อนค่อยเข้าใช่ไหม
ไม่เชื่อแน่จริงเข้าแก๊งก่อนสิแล้วค่อยทำให้ดู
มาก่อน
จำชื่อแป๊บนึง
เข้าแก๊งก่อนได้ไง
เข้าได้สิก็ถ้าเกิดว่าทีมรับ เทดดี้เอาเบอร์ทีมมา
ดาวเจ็ดดาวสามดุ
อันนี้จำเบอร์ได้ดีนะเคยเป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
เคยเป็นเพื่อนกันนะ
พี่เลิฟจะจีบน้อง
ฮัลโหล
ครับนะ
สังโปอยู่ไหน
ไม่ใช่ครับอยู่ระนองครับ
อย่างนี้เกลชวนเพื่อนเข้าแก๊งมึงรับไหม
ใครครับนะใครครับ
ไอ้ที่ปากเหมือนไอ้เนี่ยที่ปากเหมือนท่อแป๊บอ่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับนะ
ชื่อฉลาม
ป้าหนูเหมือนท่อแป๊บตัวไหนวะ
ไม่รู้จักใครครับเนี่ย
อะไรนะ
ใครครับเนี่ย
ไม่เห็น
ใครครับน่ะ
ฉลามไงฉลามอ่ะ
ที่ไหนครับนะเดี๋ยวกลับไปครับ
อยู่สภามึงเอ้ยมึงอยู่แถวนี้พอดีเข้ามาดิ
ได้ครับได้ครับนะได้ครับ
โอเคน้อง ในที่สุดไอ้เกล ก็ลากคนที่ทำงานเข้ามาสักที หลังจากที่ตัวเองไม่ทำเฮียอะไรเลย
ลุงรู้นะว่าหนูไม่ทำหนูทำแต่หนูไม่ได้ทำให้ลุงเห็นไง
ใช่ก็กูไม่เห็นไงกูเลยว่าไม่ทำ
พอหนูทำงานปุ๊บลุงก็จำได้ค่ะหนูบอกคนนู้นคนนี้ใช้แรงงานหนูไว้
โอ้ยกูดูเหมือนคนเฮี้ยเนาะไล่กระทืบหลานตัวเองอะ
ก็จริงอะพอหนูทำนิดนึงลุงก็ได้กระทืบแล้วอะแล้วให้หนูไปทำได้ไง
ก็มึงหลานกู
ก็ถูกหนูเลยไม่ทำไง
มึงหลานกูแล้วมึงจะกูจะให้มึงทำงานทำไมอะ
ปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆแบบนั้นแล้วโตมาหนูก็ไม่ต้องทำงานอะ
ถูก
ก็ไม่ต้องทำเลยอ่ะเพราะว่าน่าจะรวยในต้องเลี้ยงพี่เกลเลย
ถูกต้องรวย
ถูก เอาว่าเลี้ยงดูหนู
เขาคุยอะไรกันนะพี่
โอ้
ฟัง
ถ้าไม่มีลุงหนูคงไม่โตมาจนถึงทุกวันนี้
ไม่ตั้งแต่กูรู้จักมึงมึงก็ตัวเท่านี้มาแล้ว
แต่ก็ขอบคุณลุงที่เลี้ยงดูหนูมาดังดี
ไม่ต้องขอบคุณหรอกเพราะตอนนี้กูจะไม่เลี้ยงมึงแล้ว
ไม่เลี้ยงไม่ได้นะ
ทำไมถึงไม่ได้
ก็พี่เกลเป็นหลานนายอ่ะ ลุงจะต้องเลี้ยงต่อไปด้วยจนหนวดจะโตนั่นแหละ
มันโตแล้ว
ยังไม่โตเลยหนูยังไม่โตหนูยังเป็นเด็กอายุ15
มึง15มา2 ปีแล้วนะเกล
หนูเป็นเด็กซื่อๆใสๆไม่มีพิษไม่มีภัย
ใครอมขี้มาพ่นใส่หน้ากูเดียว
ทำไมลุงต้องหัวเราะแบบนั้น
ว่างเหรอเธอเอา
หนูพูดจริง
โอเค ลุงเชื่อ ลุงเชื่อว่ามึงใส ใสกว่าแก้วใสกว่ากระจกใสกว่าทุกๆอย่างในโลกใบนี้ถูกต้องไหม
ใช่นะ
มึงถึงมึงคิดอะไรไม่ได้เลยไงเพราะสมองมึงก็ใส เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ถึงแล้วนะกำลังจะถึง
โอเคโอเค เฮ้ยต่อยไหมอ่ะ
มือขอโทษนะลุง
เอาก็มึงใส่ทุกอย่างเลยไง เอาแล้วลุงพูดผิดตรงไหน
พี่แคนดูมาเร็ว
มันลุงมีแฟนแน่เลยมียามาผมผู้หญิงด้วย
ไม่ได้มีแฟนครับมีเมียครับ
ตรงนี้เห็น
เมียลุงเป็นสร้าง
พี่แคนดู
ซ่อมเหรอ
เจ๊หันหน้ามาทางนี้
ใช่เป็นสร้าง
ใช่เป็นซ่อมอ่ะที่เอาไว้แทงเวลาแบบแดกข้าวอ่ะ
พี่แคนดูหันหน้าผิดทางอ่ะ
ต้องขับทางไหนวะ
หัน ถูกต้อง โอเค
แต่พวกเองเหมาะกันมากเลยนะ
ใส่บัตรประชาชนหรือเปล่า
คนหนึ่งชื่อฉลามอีกคนหนึ่งชื่อเฉาโช
ไม่ใช่
เฮ้ย
ผมชื่อมิเกลนะลุง ไม่เรียกแบบนั้นเดี๋ยวพี่เกลต้องร้องไห้ปากไม่ดีเลย
พี่แคนดูจับมือกับเจ๊เปียก
เออ
โอ้ยเหี้ย
พี่แอบจับมือพี่เหรอ
เราก็ตีปากให้
ก็พูดไปนั่น
ได้เมื่อกี้หนูไปส่งเฟซมา
เองรู้ไหมฉลามว่าพี่มิเกลอ่ะ เขาคบกับพี่ตอตินะ
คบอะไรหนูไม่ได้ทบกับใครหนูโสด
พี่มิเกลเป็นแฟนพี่ตอติเสียไม่ได้รู้ยัง
ไม่ใช่หนูโสด พี่มิเกลมันไปเลือกแบบนั้นเป็นแฟนบอไม่อ่ะเขาหล่อเหรอไม่ได้มาแฟนใคร รู้ fake news บอ
no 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 fake news นะ มีแต่ fake taxi หนูเคยดูไหม
ครับ
ไม่เคยดู
หลานยังเด็กครับนะ
อะไรเหรอ
fake แท็กซี่คืออะไรครับนะ
มันเป็นการเล่นของผู้ใหญ่ที่อยู่บนรถนะ
fake แท็กซี่
เอาแท็กซี่ปลอมใช่ไหมครับนะแปลตรงตัวคือแท็กซี่ปลอมถูกไหมครับ
เจ๊ไปพิมพ์เอาแล้วกันนะ
อันนี้กินจีบีแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
อร่อยครับนะมันเป็นรสเป็นเครื่องดื่มที่แบบเวลาเล่นเกมจะต้องมีข้างโต๊ะคอมครับ
อยากกินเหรอหลาน เฮ้ยแคนนี่มึงเอากระป๋องจีบีดหลังสภาเติมเยี่ยวลงไปแล้วเอาให้หลานกูแดกหน่อยดิ
ได้เลยครับ
ไม่เอามันเติมเยี่ยวแล้ว
<laughs> ลุงเหนื่อยว่ะเกล
เนี่ยคนนี้แหละหนูถามมันตั้งแต่ที่บ้านมันไม่ยอมตอบหนู
ไอทิมเหรอ
ครับนะ
ทิมเนี่ยเกลจะเอาคนนี้เข้าอ่ะชื่อฉลาม
อ้าว
สวัสดีครับ
เรียบร้อยเกล
เพลงที่เปิดเอ้ยเพลงมันหมด
เอาไงครับเนี่ย
ดื่มโชว์ด้วยนะ
ลงดกแจก
ไอ้ฉลามอยู่จูบุไหมครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
เอาไม่อยู่จูบุ
เป็นประชาชน
ฉลามนะชอบงับทิม
หายละ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วจับนะ
ทำไมอ่ะ
น่าจะฉลามเป็นเพื่อนเกลไงใช่ไหมล่ะ
ใช่เพื่อนหนูแล้ว
ฉลามอยากอยู่ด้วยกันไหม
บอกจุลุนศิลาว่าเดี๋ยวหนูขึ้นอาวุธเพิ่มตอนค่อยเข้าอ่ะ
อาวุธอะไรอ่ะ
มีดอยากได้มีดอ่ะ
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
มีปากฉลามไงเป็นฉลามอ่ะ
ปากฉลามกับอะไรนะ
มีแค่ปากฉลามเอง
อ้าวแล้วมีอะไรไหมมีอะไรไหมรถโลรถซิ่งเงี้ย
ไม่มีรถจิ้มหรอก
สวัสดีรติครับสวัสดีครับ
กินไปหมดแล้วต้องเลี้ยงดูผู้ชายอ่ะ
โอ้ยสัตว์ อนาคตไกล อนาคตไกลไอทีมรับเชื่อกู
นี่
ทีมเชื่อกูรับ
ฝากไว้ก่อนหนึ่งทีละกัน
นานไหมนานไหมมีดเรานี่นานไหม
อะไรนะ
นานไหมมีดเราใช้เวลานานไหมมีดเรานี่
ที่ซับประมาณ แป๊บนึง
อ้าวแป๊บนึงนี่นานไหม
แป๊บนึงไม่นานเท่าไหร่
กี่วันอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ20 วัน
แล้วตอนนี้มีอะไรบ้างทำมีดนี่
ฮะ
ตอนนี้จะทำมีดมีอะไรบ้าง
ไม่รู้
โอเคไม่รู้ด้วย
จำไม่ได้มันอยู่ในตู้หนูจำไม่ได้หรอก
200 ชุดมียัง200 ชุดมียัง
มีประมาณหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ครบ200ชุดนะ
โอเค
พูดไปเลยทีมพูดไปเลยทีมว่ามึงจะดันให้เขาทีม
ได้เลย
ยังไม่มีครับนะ ไม่มีดันครับ ไอ้แต่ว่าเรื่องไวเบเรื่องอะไรนี้ช่วยได้อยู่ เดี๋ยวช่วยเรื่องไวเบ ขาดไวเบเยอะไหม พูดจีว่าขาด10 อัน
เดต้า
ถ้าหนูไม่รู้
ขาด20
ขาดหมดเลยเดียวกันจำไม่ได้
นี่ไงลงไปเปิดตู้ดู
ขาดหมดเลยถ้าขาดหมดเลยเรียกขาดเถอะเรียกว่าไม่มีดีกว่า
พามาลงไปเปิดตู้ดูเลยไปแคนดี้
ไป
ลงมาเลยเนี่ยพวกมึงไอเด็กๆลงไปเลยไป
สนามตามลำปางมาเลย สนามตัวลำ
หายละ วันนี้มีฉลามอีกโอ้โห แม่ง
เฮียโคตรเข้ากันเลยเด็กสองคนเนี่ยไอทีมถ้ามึงได้ฉลามเข้าไปนะการจะกลายเป็นฉลามกับฉาวโฉ่เลยนะ
นี่คน
คนหนึ่งชื่อฉลามคนนี้ชื่อฉาวโฉ่เป็นไง
ไม่ใช่หนูชื่อมิเกล956 956ลุงพาหนูไปเที่ยวได้มั้งสิ ลุงทำแต่งงานไม่พาหนูไปเที่ยวได้เลยอ่ะ
มาถึงไหนเนี่ย
แล้วนี่ในนี้ไง
อ๋อ
อะไรนะคะ
ได้งั้นวันนี้มึงไปกับลุง
นะครับพี่ข้าวไข่
แต่มึงอะชอบหายไป
ไม่หาย
กระเป๋า
หนูว่าเราไงปกติมันท่อบ้าน
โอ้ว่างดิแกงใกล้แตกแล้วอะ
เอา
ว่างแล้วก็ส่งทองทบ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องให้ก็ได้
นี่มันแค่จิบอัน
เอามีเบน10 อันนะ โอเคเขายังชั่วนะ ขาดอะไรไหม ขาดเดี๋ยวเหรียญทองเดี๋ยวออกให้เอา เหรียญทองเดี๋ยวออกให้เหรียญทองมีอยู่
ลุงก็พาหมูไปเที่ยวนะ
ไอ้ชุดตีวุฒิขาดไหม
ขาด
ไหนพูดที่ว่าชุดตีอาวุธขาด200 ชุด
เอ้ยขาด200 ชุดเลยอ่ะให้หนูพูด200 ชุดตั้ง200 ชุดเลย
โอ้โหไม่เรามีเท่าไหร่ดีกว่า ขาดเยอะไหม ไม่อันนี้ขาดหรือไม่มี
หนูฝากไว้อ่ะตอนนี้มีแค่50อ่ะ
โอเคได้ถูกในไทยอยู่ เดี๋ยวว่ากันฉลามมีเบอร์อะไรไหม เดี๋ยวให้เกลทักไปก็ได้ ถ้าว่าไงก็
พี่เดวดูพี่เดวเบอร์เดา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 อ่ะถูก
เบอร์อะไรนะสลาม
แล้วหนูทำตอนก็ได้ว่ะ
โอเคนานไหม15 วันพอไหม ทำได้ไหม15 วันนี้
ได้
ปกติฟาร์มมันเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ปกติฟาร์มมันเท่าไหร่เนี่ย
ฟาร์มเงินบอ
ใช่
2-3 แสนครับ
โว้
โคตรโหดหัวไปไอ้ทิมหมีไอ้ทิมมาฟาร์มเมื่อวานเราเก็บ80,000เอง
แม่งโหเลยเหี้ย
เดี๋ยวไงถ้างี้เอา15 วันทันไหม15 วันทันไหมมีดนี้ ถือว่าเป็น
ไม่รู้
ไม่ถือว่าเป็นเป้าหมายไงถ้าทำทันเดี๋ยวช่วย
โอเค
แต่ถ้าทำไม่ทันก็คือต้องทำเองถูกไหม เห็นไหม
โอเค
ได้ประกัน ทักหามิเกลเลยนะ มีอะไรทักหามิเกลเลย
เอาเข้าเลยไหมทีม
กลางทีนะเดี๋ยวเอามีดก่อนให้เขามีมีดก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเขาเข้าแก๊งเขาต้องส่งเงินแก๊งนะเดี๋ยวมีดเขาจะช้าไง
อ๋อเหรอ
ใช่เข้าแดงต้องส่งหนึ่งแดง
แล้วมึงส่งวันเท่าไหร่
วันละแสน
แล้วมึงไหวเหรอทีม
ไหวครับผมไหวชิว
แล้วเกลอ่ะ
หนูก็ยังส่งแสนหนึ่งเลยลุง โอ้พี่เกลโทษด้วยแล้วเนี่ย เอา ขายของในตู้ส่งเงินแก๊งนะ
อืม
หนูขายของเลี้ยงผู้ชายอ่ะ
โอ้โห
อืม
ค่อยเลี้ยงผู้ชายก่อนแล้วงานช่วงนี้พักก่อนโอ้
ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก
ผู้ชายเลี้ยงแล้วก็ค่อยมาเลี้ยงต่อ
อืม
ก็หาเงินได้วันละ2-3 แสนก็ส่งแก๊ง100,000ผู้ชายอีก100,000อ่ะ
เนอะ
ใช่แล้วก็เก็บไว้100,000เผื่อผู้ชายเดือดร้อน
โอเค
อืมไม่มีเผื่อให้แก๊งเลย
ก็ให้100,000แล้ว
เป็นแนวทางที่มั่นคงดี
พี่มีล้านหนึ่งพี่ให้ผู้ชายไปแล้ว500,000
เจ๊เจ๊เจ๊ อย่าเป็นแนวทางที่แบบนี้สิ
เขาบอกให้หนูให้หมดเลย300,000หนูได้
สุดยอดในช่องข้อไทย
เจ๊น้องยังเด็กอย่าแนะนำอะไรที่มันไม่ดีดิ
เนี่ยแหละดีแล้วทำถูกแล้วจริงๆความสุขเราเราเลือกได้
เอานะตามนั้นแหละไอทีมลองดูแล้วกัน แล้วก็มึงสรุปคนอ่ะ แล้วมึงก็อย่าลืม ไปคุยแล้วกัน
ครับนะ
หนูเปลี่ยนแนวทางดีกว่าเดี๋ยวไปเป็นผู้ชายดีกว่า
ทำถูกแล้วครับ
แล้วมึงจำไว้เลยนะไอทีม
นะ
ถ้าเกิดว่ามันตกลงที่จะ ไอ้นี่กับมึงอ่ะ โห แก๊งมึงอ่ะทะยานฟ้าเลย
พอมาถึงตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเขาตกลงอ่ะถ้าไอ้หลำมันตกลงอ่ะ มึงจะได้แบบทุกอย่างแบบ รวดเร็วมาก เพราะว่าจากการประเมินแล้วนะที่นู่นเขาแบบ ถ้าเกิดว่ามันโอเคกับมึงปุ๊บเริ่มปุ๊บนะโอ้มึงสบายไม่ต้องจัดระบบใหม่ด้วย
ได้ครับนะได้ครับ
อ่ะโชคดี เอาหลานกูไปทิ้งด้วย
กระเป๋า 1021ครับ
ยังไงฉลาม ฉลามยังไงว่ากันนะฉลามคุยกับมิเกล
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวรีประเทศเดี๋ยวมาเจอกันมึงก็ทิ้งตัวไว้นี่เลยโอเคไหม แต่กรุณาไปยืนไกลๆหน่อยเพราะว่ากูลงมาแล้วเห็นหน้ามึงกูตกใจ
ไปลุงหล่อมั้งชื่ออะไร
ลุงไม่ได้หล่อหรอกแต่ลุงตกใจก็คือลุงไม่เห็นหน้าตัวเองไงแต่ลุงเสือกลงมาแล้วเห็นหน้ามึงอะ
หนูเอาเดี๋ยวโดมให้พี่ก่อนหนูเอาเดี๋ยวโดม
แต่ถ้าเกิดว่ากูลงมาเสร็จปุ๊บกูก็ตกใจหน้าตัวเองเหมือนกันถ้าเกิดว่ากูเห็นไงแต่กูไม่เห็นไงกูเห็นแค่หน้ามึง
1021
งงไหม
พี่แคนดี้นี่เพื่อนมาฟังเอง
ฮะ
ใช่สลามเป็นเพื่อนนะป่ะ
โอ้โห โอเค
สลามไปอยู่มัลติเวิร์สเหรอ
หนูไม่ได้ดูมัลติเวิร์สอ่ะ
แล้วหนูไปไหนมาที่หนูออกอ่ะ ที่หนูออกจากเมืองนี้ไปอ่ะ
เรื่องมันดาวอ่ะเดี๋ยวสั้นดีกว่า
เรื่องมันยาวแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่น้องเขาไม่ได้ทำด้วย
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยดูแลน้องเขาหน่อย
ใครท
แต่ตอนนั้นน้องทำหน้าที่ของน้องได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่
ตอนที่น้องไปอ่ะ
กูคุยไม่รู้เรื่องเลยจนกูไม่อยากจะคุยกับจูบูนะ เวลาประชุมเจอแม่งตลอดกูปวดหัวเลย
แต่ก็เป็นคนเดียวที่คุยรู้เรื่องนะครับนะ แต่แค่พูดไม่รู้เรื่องเฉยๆครับ
อืม
หนูพูดรู้เรื่อง
สลามพูดรู้เรื่อง
ดูดิเขาด่ามึงเลือนอ่ะ
สลามอยู่ลำปางไปละ
ต้องฉลามบวกเนเน่ครับนะ โอ้โหโอละเวงเลยครับ
เออช่างมันเถอะไอ้เกลเดี๋ยวมาเจอกันกูไม่ไหวแล้วไปละ ไอ้แคนดี้ลุยเว้ย
เนเน่ไปพักกันเดียว
หายไปเลยอ่ะไม่เจอเลย
สวัสดีน้องก๊อฟครับ ตกใจจอนโกคูบาเออใช่